สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2566 นี้ค่ะ เป็นพลังงานรวมค่ะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกสามารถดูควบคู่กันได้เลยทั้งลัคนาและราศีค่ะ พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวคุณเองค่ะ มีการ หวนคืนของใครบางคนนะคะ พลังงานของโชคชะตาพรหมลิขิตขึ้นมา ในเรื่องความรักของคุณในตอนนี้นะ เหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งอะ วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจน หรือคุณยังมีความคิดมีความกังวลถึงเขาอยู่เนาะ มีความเป็นไปได้นะ ที่ คนคนนี้ คนที่เคยห่างหาย คนที่เคยมีประเด็นกันไปจะกลับเข้ามา ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูชาวราศีเมถุน ขึ้นมาชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ บางท่านบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจน อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือคุณมีความแตกต่างกันในเรื่องของ วัย ในเรื่องของเวลานะคะ มีความแตกต่างกันหมดเลยนะ แล้วก็มีในเรื่องของระยะทางที่อยู่ห่างไกลกันได้ด้วย ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น ความสัมพันธ์แล้วก็แบบ รอที่มันจะเติบโตขึ้นเนี่ย มีความเป็นไปได้นะคะที่ ความใจร้อนอาจจะทำให้ความรักครั้งนี้ มันพังลงได้นะ คุณต้องระวังเรื่องนี้นะคะสำหรับชาวราศีกัน เพราะว่า ไพ่ The Tower ขึ้นตำแหน่งปัญหานะคะ ปัญหาคือสิ่งที่จะทำให้ ความรักเนี่ยจบลงได้ นั่นก็คือความใจร้อน ความ เจ้าอารมณ์ ความรีบร้อน ที่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะฉะนั้นหากตอนนี้ยังไม่ชัดเจนรอหน่อยนะคะ ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้เติบโตขึ้น มากกว่าเดิมนะคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่แน่ใจเลยว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า แตกต่างกันมาก วัยต่างกันมาก แล้วก็อยู่ไกลกันมาก บางท่านบางคนนะคะ แต่คนคนนี้ นกมองว่า ถ้าคุณยังหนักแน่นแล้วก็มั่นคง มีโอกาสนะที่จะได้พัฒนาไปด้วยกันในอนาคต แล้วก็สำหรับคนเก่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างชาวธาตุดิน จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างคะ ขึ้นไพ่สี่เหรียญนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในความรักของคุณนกมองว่า เป็นความรักที่ ขอดู5ดาบ เป็นความรักที่มีการ พยายาม เนาะ แล้วก็ มีความคาดหวังว่าความรักครั้งนี้มันจะเติบโตได้ นกเห็นถึงความจริงจังจริงใจนะคะ คนคนนี้นกมองว่าต่อให้เขาเพิ่งเริ่มต้นคุยกับคุณเขาก็เหมือนกับเขาไม่ได้กักความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะประมาณนั้น แต่ก็มีความกลัวอยู่เห็นไหมคะอันนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่คุณกลัว กับความรักครั้งนี้ว่าเอ๊ะ จะยังไงต่อจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใจร้อนหรือถอดใจไปซะก่อนนะ มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะความรักครั้งนี้นะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภ คนที่เป็นครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำปรึกษาผู้อื่นได้นะคะหรือว่าเป็นคน ที่ใจดีเนาะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำงานเกี่ยวข้องกับ การทำบุญการช่วยเหลืออย่างนี้ได้ด้วยนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณน่ะ นกมองว่าความรักครั้งนี้ มันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่มันไม่ได้เกินความอดทนความสามารถของคุณทั้งคู่อ่ะ คือมันเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่ายากลำบากเหลือเกิน ในความสัมพันธ์นี้ซึ่ง นั่นแหละมันจะต้องเจอก่อนนะคะเพราะว่าเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณและเขาที่จะต้องเจอแบบนั้นก่อน เพื่อที่จะนำคุณและเขาไปสู่การพัฒนา เดี๋ยวนะคะจะไอ สักครู่ ซึ่งก็จะนำคุณ ไปสู่การพัฒนาในอนาคตนั่นเองเนาะ คนเก่ามีการกลับมานะคะให้อภัยซึ่งกันและกันได้ไปต่อในความรักครั้งนี้ด้วย คนเก่าถ้ากลับมาเป็นในลักษณะของเนื้อคู่นะคะถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณมีโอกาสได้กลับมาสูงมากแต่ทีเนี้ยถ้าไม่ใช่ก็คงไม่กลับนะในกรณีแบบนี้ คุณก็จะ อาจจะต้องเปิดใจให้กับคนใหม่ๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นพลังงานของคนปัจจุบันไปนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะชาว ราศีกันย์ความรู้สึกของเขา The Hangman The Chariot คนคนนี้ มุ่งมั่นเหลือเกินนะคะ มุ่งมั่นเหลือเกินกับความรักครั้งนี้ เขาจริงจังกับคุณนะขึ้นไพ่สี่ไม้ สี่ถ้วยขอดู The Hangman หน่อย คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะโสดมานานหรือว่า เจ็บหนักกับความรักมาจนรู้สึกเฉยๆกับความรักไปแล้วอะแต่พอมาเจอคุณดูสิคะ คุณทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะมีความรักอยากจะเปิดใจนะคะ อยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้คิดถึงการที่อยากจะมั่นคงอยากจะคบใครจริงจังนะคะอยากจะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เป็นคนที่แบบเจอคนถูกใจยากเหมือนกันนะคะเอาใจยาก แต่หลังจากมาเจอคุณเนี่ย เขาก็ปรารถนาสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือ เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่มองใครเลยนะเชื่อไหมว่าเขาเป็นสี่ถ้วยเนี่ย ต่อให้มีใครเข้ามานะคะโอกาสดีๆแค่ไหนนะคนคนนี้เขาก็ มีแค่คุณนะคะนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขา พร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณแบบมากๆนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลชาวต่างชาติคนในเครื่องแบบนะคะทหารราชการตำรวจก็ได้หรือทำงานเกี่ยวกับ วิศวกรนะคะงานช่างนะคะคนที่ชอบความเร็วเป็นนักเดินทางเป็นสายสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เนาะหรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเนาะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เขาจะทำเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะคนคนนี้ คุณอาจจะได้เจอคนนี้ผ่านการทำงานก็ได้นะคะผ่านสถานที่เก่าๆเดิมๆที่คุณเคยไป นะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปขึ้นไพ่3ถ้วยค่ะ10ถ้วยดูสิโอ้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาเนี่ยสมหวังกับความรักครั้งนี้เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณน่ะ ไพ่ของ3ถ้วยเป็นงานเฉลิมฉลองนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ มั่นหมายแต่งงานก็ได้นะ สิ่งที่เขาจะทำเนาะโอ้โห เขาเชื่อเหลือเกินเขามั่นใจแล้วว่าคุณนี่แหละเป็นคู่ของเขานะคะในด้านจิตวิญญาณก็ได้นะ คุณน่าจะมีจิตวิญญาณที่สูงเหมือนกันแล้วก็ได้คือพูดกันรู้เรื่องแล้วก็มองไปในทิศทางเดียวกัน เป็นคนเก่งด้วยกันนะคะสามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นหรือให้คำปรึกษาผู้อื่นได้นะคะนกมองว่าคนคนนี้ เขาจริงจังกับคุณมากๆขึ้นไพ่1ดาบนะคะพลังงานของชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ เขาจะไม่ลังเล เขาจะไม่ลังเลกับการที่ จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณอีกต่อไปนะคะ นกว่าคนคนนี้ก่อนที่เขาจะจริงจังหรือชัดเจนกับคุณเขาก็เคยไม่ชัดเจนมาก่อนนั่นแหละ นะแต่ทีเนี้ย เขามั่นใจละว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างจริงๆเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีความคลุมเครือหรือลังเลใจอะไรอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเขาได้สัมผัสได้รู้แล้วนะคะว่าการที่คุณและเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันมีความสุขมากแค่ไหนนะคะต่อให้คุณและเขาจะมีความแตกต่างกัน ขนาดไหนก็ตามนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าเป็นคนเก่านะอย่างที่บอกเนี่ยคนเก่าอาจจะกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง คือคนเก่า เขาก็ไม่แน่ใจนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเป็น judgment นะคะเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณแต่เขาก็อ่านคุณไม่ออกหรอกนะคือเขาคาดเดาคุณไม่ออกเลยตอนนี้คุณอาจจะดูนิ่งเงียบนะคะหรือคาดเดายากก็ได้ในสายตาเขานะคะ คนเก่ามีโอกาส กลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ค่ะขึ้นไพ่8ถ้วยค่ะ เดทคนเก่าคนที่เคยห่างหายโอ้โห10ดาบเดวิลแต่ตัดกันไม่ขาดนะ การห่างหายไปของกันและกัน กับคนคนนี้นกมองว่าคุณเจ็บมากนะเป็นอะไรที่เจ็บด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะ ความไม่พร้อมอะไรบางอย่างนะคะ หน้าที่ภารกิจอะไรก็ตามที่ทำให้คุณต้องยุติ ความสัมพันธ์นี้ไปก่อน จะมีการกลับมาของเขานะคะคนที่คุณยังรักยังรอนกเชื่อว่าบางคนยังรอคนเก่าอยู่นะ มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ต่างคนต่าง ก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะในกรณีที่คุณเป็น เนื้อคู่กันแล้วก็ยังรักยังมีกันและกันอยู่ในใจไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกแล้วประมาณนั้นนะก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะ มาดูคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ค่ะความรักครั้งนี้นะอะไรจะเกิดขึ้นคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง นกมองว่าความรักครั้งนี้อาจจะไม่เร็วนักนะคะมีพลังงานของชาวราศีมีนราศีกัน ขึ้นมา คุณอาจจะกังวลใจนะคะว่าเอ๊ะความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่เหมือนเขาเป็นฝ่ายที่จะต้องแบบจัดการนะคะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนให้คุณรู้สึกมั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะสุดท้ายนะนกมองว่า คุณและเขาอะมีโอกาสที่จะสมหวังกันสูงมากเพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้ สี่ไม้ก็คือ การคบหาที่จริงจังนะคะ การมั่นหมายการแต่งงานก็ได้ ขึ้นไพ่ The Magician 9 ถ้วยแล้วก็เด็ก ถือดาบ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใครมาก่อนก็ได้นะใน อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ดูเรื่อยๆดูไม่จริงจังกับใครแต่พอมาเจอคุณนกบอกเลยนะว่า เขาตกหลุมรักคุณแล้วก็ เหมือนคุณไปเปลี่ยนความคิดเขาอะทำให้เขาอยากที่จะ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังอะ อาจจะเป็นด้วยพลังงานของเนื้อคู่นะที่ทำให้เขาอะรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะเป็นคนแบบเนี้ยดูเก้าถ้วยนะคะลันลานะมีตัวเลือกมีช้อยไม่ได้คิดเรื่องของการที่จะมีครอบครัวอะไรทั้งนั้นนะแต่พอมาเจอคุณน่ะ อย่างที่บอกว่า เขาก็คิดขึ้นมาเลยนะนี่ขึ้นไพ่ ควีนถือเหรียญค่ะ King of Swords คุณทำให้เขาหวั่นไหวนะคะก่อนหน้านี้นกเชื่อว่าคนคนนี้ถ้าไม่จริงจังกับใครเลยอาจจะด้วยกำแพงของเขานะคะที่เขาสร้างขึ้นมาปกป้องหัวใจตัวเองเนื่องจาก ในอดีตเขาเคยเสียใจกับความรักมานะคะทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะรักใครหรือเปิดใจให้กับใครแบบ จริงๆจังๆอะแต่พอมาเจอคุณนะเอาจริงๆคือ มีพลังงานของเนี่ยค่ะไพ่สองใบนะ Queen of Swords Queen ถือกระทากับ King ถือเหรียญนะ โทษทีค่ะ King ถือเหรียญกับ Queen ถือเหรียญนะคะไพ่คู่ก็ขึ้นมาอยู่แล้วซึ่งเขาอาจจะมองว่าคุณและเขามีอะไรหลายๆอย่างที่มันคลิกกันนะแล้วมีความเหมาะสมกันด้วยนะคะ ทั้ง หน้าตาทางสังคมภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะมีความเหมาะสมกันบุคลิกภาพนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกันบ้างนะ Temperance กับ6เหรียญนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วถ้าคนคนนี้อย่างที่บอกว่าดูเหมือนเขา ไม่ได้มีการแบบ พยายามอะไรเพื่อเรานะช่วงนี้จะมีการพยายามมากขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักของคุณเขาอาจจะทุ่มเทกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็แสดงออกความรักที่มีให้กับคุณมากขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยสอดคล้องกับ การที่คุณและเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีกระดับหนึ่งนะ ของแต่ละคนนะคะก็จะไม่เท่ากันนะระดับความสัมพันธ์บางคนคบนานก็อาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้หรือบางคนเป็นคนคุยก็อัพมาเป็น สถานะนะคะแฟนนะคะคนนี้คบนะชัดเจนเลยว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูว่า พลังงานของคุณเป็นอันไหนนะทีนี้มาดูกันค่ะว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนกขออนุญาต ดู คนโสดชาวราศีกันหน่อยนะ เก็บไพ่ก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้รู้สึกไม่สบายบ่อยอะค่ะทุกคนเพราะว่าอาจจะเกิดจากนกพักผ่อนน้อยนะ พักผ่อนน้อยก็ส่งผลหมดแหละเนาะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะ มาดูกันค่ะว่า ความรักคนโสดชาวราศีกันย์พลังงานหลักของคุณเป็นยังไงบ้างตัวตนของคุณนะ ขึ้นไพ่ สังฆราชเจ็ดดาบ พลังงานของคุณก็คือ ขอเปิดให้หมดเลย พลังงานของคุณตอนนี้เหมือนตัวคุณเองเคยเจ็บหนักกับความรักมาเนาะทีนี้คุณก็เลยไม่ค่อยไว้ใจใครที่เข้ามา ในชีวิตคุณ สักเท่าไหร่นะคะคือเจ็บหนักมาเลยในเรื่องของความรัก คุณทำแต่งานอะในช่วงนี้ ทำแต่งานแล้วก็บางท่านบางคนเนี่ย เจ็บกับคนคนนั้นก็ยังนึกถึงคนคนนั้นอยู่ก็ได้นะคะโอ้โห ห้าดาบ หรือบางคนเนี่ยคือพยายามที่จะตัดใจหรือทำใจให้ได้นะคะ ให้อภัยกับความสัมพันธ์เก่าๆที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้แต่คุณเคยเจ็บหนักกับความรักมาจริงๆนะ คุณเคยอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับตัวเองนะคะบางคนแบบไปเจอคนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองเนาะก็จบกันไปมีการคบซ้อนก็ได้นะบางท่านบางคน ทำอะไรลับหลังกันอย่างเงี้ยคือตอนนี้ตัวคุณนะน่าจะมามุ่งมั่นในเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งความมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณในช่วงนี้บ้างนะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ นกมองว่า ในช่วงนี้เป็นพลังงานที่แบบว่า กลัวที่จะรักนะคะกลัวที่จะรักแต่ก็อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นอะไรประมาณนี้คือเราเสียใจกับความรักมามากมายนะคะ ทีนี้อะไรที่ดูจับต้องไม่ได้ที่ดูเหมือนเป็นการเพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยนะตัวคุณเองเนี่ย ก็จะไม่กล้าที่จะคาดหวังกับความรักแบบนั้นอีกแล้วนะคะ แต่ลึกๆในใจนะคุณก็ยังปรารถนาที่จะเจอคนรักที่ดี ต่อให้คุณมีกำแพงสูงมากมายขนาดไหนนะคะ ในช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่แล้วเนี่ยว้าวขึ้นไพ่ The Lover ดีมากเลยอะ ความรักนะคะความรักกำลังจะ เข้ามาหาคนโสดแล้วนะคุณกำลังจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ความรักที่เป็นแบบ เป็นเนื้อคู่กันอะนะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์สูงมากนะ อยู่กับคนคนนี้แล้วชีวิตอาจจะดีอาจจะมีความเจริญก้าวหน้ามั่งคั่งร่ำรวยนะคะมีความสุขในชีวิตก็ได้ เพราะพลังงานของเขาอ่ะส่งเสริมคุณมากๆเลยนะคะขึ้นไพ่10เหรียญเนาะ เป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของกันและกันค่ะที่ทำให้คุณได้เจอกับคนคนนี้ไม่ว่าคุณจะมีกำแพงที่สูงมากมายขนาดไหนคนคนนี้ก็ทำให้คุณอ่ะ อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ดีเนาะ ประมาณนั้นเดี๋ยวขอดูนะแล้วเป็นยังไงอีกคะ คุณจะเจอความรัก ที่เขาใจดีนะคะรักที่เขาพร้อมจะทุ่มเทความรักกับคุณนะคะมี คนไกลด้วยนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนโอ้คนที่เหมาะสมกับคุณน่ะคุณและเขาอาจจะเป็นความรักที่ต่างคนต่างรอคอยกันมานานแล้วก็ได้ที่จะถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ทำให้คุณและเขาได้เจอกันนะ ต่างคนต่างรอขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ความรักที่สมหวังสมปรารถนาความรักที่คุณ ปรารถนาที่จะได้เจอนะคะคุณจะ ได้เจอแล้วนะคะความรักครั้งนี้อย่างที่บอกว่าคาดหวังได้อย่างแน่นอนนะ ความรักที่คุณรอคอยคนโสดคนที่เขาจะเข้ามารักคุณแล้วก็ชัดเจนมั่นคงกับคุณเนี่ย กำลังจะเข้ามาแล้วนะมีพลังงานของชาวราศีเมษชาวราศีกุมค่ะ ประมาณนั้นเลย คนโสดนะถ้าคุณ โสดสนิทไม่มีใครเลยนะสิ้นสุดการรอคอยนะคะจะได้เจอ เนื้อคู่ของคุณแล้วนะแล้วก็ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด คุณก็เลยต้องมาเจอกันช่วงนี้นะ อาจจะรอมานานแล้วรู้สึกว่าทำไมเพิ่งมาเอาตอนนี้ <laughs> มันเป็นช่วงเวลาของเขานะคะที่คุณและเขาจะได้เจอกันนะก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์คนโสดทุกท่านนะคะขอให้คุณสมหวังกับความรัก ที่ดีในรูปแบบที่คุณต้องการค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นดวงของเราเองเป็นพลังงาน ส่วนตัวของคุณเนี่ยนะ ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วก็ ฝากในเรื่องของหินสวยงามด้วยนะคะใครอยากจะมีความรักที่ เบาสบายง่ายขึ้นนะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ